คงมีคนแอบเล่นไพ่กันอยู่
พาฉันไปดูสิ
ไปเร็ว
นี่พวกเธอทำอะไรกัน
เล่นไพ่อาจารย์โอ้โห
เรียบร้อย
อย่ามากวนประสาทนะครูจะให้พวกเธอเลือกอยู่สองอย่างทำความสะอาดหรือจะพักการเรียน
ครูอาจารย์ ทำความสะอาดเลยเหรอที่ไหนอ่ะ
แล้วทำความสะอาดอะครับที่ไหนครับ
ที่ไหนอ่ะ
อาคารโกเมนไม่รู้จักเหรอ
ได้ครับจานอย่าพักการเรียนพวกผมก็พอ
ทำให้เสร็จภายในวันศุกร์ไม่นั้นครูจะไม่ให้พวกเธอกลับบ้าน
อาจารย์ สัตว์เอ้ยเฮ้ยว่ะเฮ้ย พวกมึงจะทำจริงเหรอวะ
ทำนำไม่เถอะมึงไม่ทำมึงโดนพักการเรียนนะเว้ย
พักก็พักดิ กูมีนัด
ก็ทำทำเถอะเดี๋ยวแม่งก็จบม หกละ
เนี่ยทีนี้กูมีนัดเว้ยมีนัดกับอาย
ไม่ได้เว้ยถ้ากูไปพวกมึงก็ต้องไป
เฮ้ยเขาว่ากันว่าตึกนี้มีคนตายนะเว้ย
แสดงว่ามันต้องมีผีสิวะ
มึงจะพูดหาพ่องเหรอ พวกมึงแม่งจะกลัวเหี้ยอะไรกับผีวะ ถ้าเป็นผีเด็กนะกูจะตบให้หัวทิ่มเลย ถ้าเป็นผีผู้หญิงนะกูจะจับปั้มทำเมียแม่งเลย
พวกมึงใช่ไหม ที่ต้องไปทำความสะอาดตึกอ่ะ อาจารย์ให้กูพาพวกมึงไป แต่พวกมึงห้ามอยู่หลังเที่ยงคืนนะเว้ย
เฮ้ยกูว่าแม่งรีบๆไปทำเถอะจะได้รีบกลับกัน
ไป
ไปดิปะ
ไปปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะ
เห็นมึงกูเปล่าวะ
เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรคุณคุณตาฝาดวะ
เฮ้ย ถ้างั้นกูเตือนมึงไว้ก่อนนะ ห้ามเกินเที่ยงคืน กูบอกไว้แค่นี้
โอ้ เฮียลบใช้ได้ ช่วยๆกัน
ต้องทำนี่เหรอ
เฮียวะเนี่ย จะเที่ยงคืนแล้วว่ะ
ฝนแม่งกำลังมาตกอีก
แล้วแม่งจะกลับบ้านยังไงวะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะเดี๋ยวกูไปทำตรงนู้นนะ ไม่มีอะไรก็ ไปเลย
เฮ้ยเร็วดิ
นี่ไง
เยี่ยมวุฒมึงไปล้างไม่ถูดิ
ทำไมไม่กูวะ
เฮ้ยวนวนมากเลยทำทำไปเถอะแล้วกลับบ้าน
มึงรู้กลัวผี น่าเบื่อ โอ้เชี่ยเลยนะต้องดูต้องมาล้างด้วยวะ โอ้น้ำก็ไม่ไหล โอ้ยเชี่ยไม่มีอะไร ไม่ใช่เถอะ รู้สึกไม่ค่อยดีว่ะ
เฮ้ยมึงรีบไงอยู่ล้างคืน
ทำไม เจอผีเหรอ
โอ้เอิร์ธอย่าลบหลู่ปากหมามึงอ่ะ
ผีเหรอกูไม่เคยกลัวเลยสัตว์แน่จริงก็ออกมาเด้
มึงก็รู้ว่าแม่งเป็นโรคกลัวผีไงเด็กมึงก็ยังไปแกล้งอีก
ไอ้สัตว์ตึกนี้ก็มีประวัตินะเว้ย
มึงอ่ะจะเชื่อเรื่องพงเรื่องผีด้วยเหรอวะ
เออแล้วพวกไอ้มอสอ่ะ
เชี่ย หรือว่ามันโดนหักคอตายวะ
ไอเอิร์ธปากหมาอีกแล้ว มันกวาดอยู่ฝั่งนู้น
แม่งทำเป็นจริงจังไม่ได้เดี๋ยวมันก็มาไอ้สัตว์
เฮ้ยพวกมึง เป็นไรวะ
กูเจอผีว่ะ
ผีเหี้ยอะไรมึงอีกคนแล้วนะกูว่ามึงยังไม่กลัวผีแล้วนะ
ว่าแล้วไงมีคนเจอ
ผีอะไรไม่มีหรอกมึงไปดูกูป่ะ ไป
อันนี้มึงทำเชี่ยเนี่ย ไป
เออวันหนักว่ะไป เออกูหนัก
เหี้ย
มึงจะไปไหน